สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูการซ่อมบำรุงเรื่อง maintenance เจ้า Hitachi ZX 200-1 ตัวนี้เรียกว่าบูมนะครับนี่บูม ส่วน arm อยู่นี่ครับ ควานพี่น้องนะครับควาน เพราะว่ามันหลวม จริงๆใส่บูทก็อยู่บ่ ทำไมไม่ใส่บูท ก็ได้ นี่ครับ บูมนะพี่น้องบูม ตัวนี้มันหลวมครับ ก็เลยให้ช่างกล้องมาคว้าน นะครับ นี่เครื่องเขาทำเอง เฮ้ยหยอดน้ำหรือหยอดเหล้าขาวนะ เดี๋ยวรถเมานะ นี่เครื่องควานพี่น้อง ตอนนี้เขาเดินทางมาทำต่างไม่ได้ทำอยู่อู่นะครับ มาทำที่บ้าน นะครับเดินทางออกมาประมาณ15 กิโล มาทำเองครับนี่ ท่านใดที่จังหวัดสุรินทร์อะไรไปไหมนี่ เขาไปทำที่บ้านไปไหม
ถ้าว่างก็ไปได้อยู่
เอ้ย ทำอะไรไม่ว่างอ่ะ
เดี๋ยวจะค้นข้าวอีกแล้ว
อ้าว
ถ้าว่างก็มีได้ไปก็ไป
นะ ต้องใช้ไฟกี่เฟส ไฟบ้านได้ไหม
ได้
ตัวนี้ไฟบ้านได้ไหมไม่ต้องใช้3เฟสนะ อ๋อ ท่านใดสนใจนะครับเครื่องควานหรือว่าสนใจเครื่องควานหรือว่า ให้ช่างกล้องไปทำให้นะแถวบุรีรัมย์สุรินทร์ ก็เดี๋ยวไปทำที่บ้านเลยครับนะ นี่ครับ Hitachi ZX 200-1 ตัวนี้ซื้อมา เฮ้ยแบงค์ เห็นเงินไหนจากล้านแล้วเนี่ย ได้จากแสนละ 3-4 แสนเลยวะได้ยัง โอ้ได้แล้วตัวนี้ เฮ้ยซื้อมาได้2 เดือนหรือ3 เดือน3เนาะ3ประมาณ4 เดือนนะพี่น้องนะ500 ชั่วโมงแล้ว นี่500 ชั่วโมงกับ2 เดือนนี่2-3 เดือนนี่ครับ ตัวนี้ซื้อมาประมาณ1 ล้านครับนะครับ แล้วก็มาทำงานได้ประมาณ 2-3 แสนแล้วครับนะ3 แสนแล้ว แล้วก็ บูมมันคือมันรวมตั้งแต่เอามาแล้วบ่ อ๋อมันออกอาการตั้งแต่ซื้อมาแล้วครับ ก็เลยเอาช่างกล้องมา เขาเรียกว่ามาเชื่อมและคว้านนะฮะให้มันแน่นเพื่อประกอบกับอาร์มนี่ครับ ฟังนี่บ่ต้องบ่หู้นี่
บอครับมันติดอยู่
อ๋
ล้มแล้วสองตัวนี้
อนี่ครับ
เดี๋ยว
นี่เป็นฮิตาชิครับฮิตาชิ ZX 200-1
คุณกียังไม่ทำหรอก จะเปลี่ยนลูกใหม่
เป็นหรือไม่เลยบ่ โอ้จังเลยวะ โอ้บุงกี้จะเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถพิมพ์นิยมสำหรับค่ายฮิตาชินะครับ ZX 200-1 นี่ 6BG 1 น้ำหนักไม่เยอะครับน้ำหนักก็ตีไปประมาณ20 ตันครับเต็มสูบ นะถ้าน้ำหนัก เขาเนี่ยอยู่ประมาณ19 ตันครึ่ง แต่ถ้ารวมเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ20 ตันครับ ดูวิธีตั้งนะครับนี่ เครื่องคว้านก็ขายไป2 เครื่องแล้ว อยู่ประมาณเกือบ ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 ส่งถึงบ้านเลยนะครับ ช่างใดที่ต้องการนะครับก็ ลอง ติดต่อมาได้หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ครับ 0982723752 อันนี้จักชั่วโมงแล้วนี่ 20,000 ยัง ฮะ หมื่นถ้วนเองนี่ นี่ครับ โอ้เพิ่นสิขายป่ะนี่
ฮะ
ขายป่ะ
โอ้ยขายดอกมันสูงมากเนาะ
เอา ได้กำไรก็ขายตัวเนาะ
โอ้ยอยากหารถไปใส่ งานสายเจ้าแต่
งานหลายป่ะนี่ เอา ช่างกล้องปั่นนี่แหละครับ นี่พี่น้อง
ใครแน่เว้ย มันที่เสียง เขาเว้ย
มันบอกเขาบ่บกคมอ๋อบกคม นี่ครับพอก แล้วก็กัด ก็ทำประมาณ2 วันนะพี่น้องประมาณ2 วัน เราคิดกันเป็นรูนะครับคิดกันเป็นรู นี่ครับเครื่อง เฮ้ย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  ต้องใส่ถุงมือด้วย เดี๋ยวซื้อแว่นมาให้มีแว่นอยู่นะแว่น 3M อ่ะ ใครที่ปุงกี้หลวม หรือว่าบูมอาร์มหลวมก็ติดต่อช่างกล้องได้ครับ เดี๋ยวใช้เบอร์ไป ลักษณะนี้ครับ ฝีมือคนไทย โอ้รถหมื่นชั่วโมงเอง เขาไม่หยอดน้ำมันนะเขาหยอดน้ำครับ หยอดน้ำ เฮ้ย ไม่รู้เสียงอะไรซีนกระบอกนี่เปลี่ยนไปแล้วครับ ซีนกระบอกช่างกล้องก็ทำได้ไหมเนาะเปลี่ยนซีน แล้วก็งานเชื่อมเนี่ยยกให้เขา เปลี่ยนโซ่แท็กอะไรได้หมดครับ ติดต่อมาได้อยู่ที่บ้านกวดบุรีรัมย์ ใช้มอเตอร์มิซูบิชิ จะขึ้นอยู่ต้องมีประสบการณ์เนาะ ซีซัวนี่ทำไม่ได้นะ ฮักเบิดบ่ ประมาณกี่ชั่วโมงช่าง
โยไม่แน่นอนหรอกนี่
น่าจะ ตอนนี้เริ่มประมาณ9 โมงน่า10 โมง น่าจะเสร็จประมาณ4 โมงเย็นนะ
ไม่แน่
ไม่แน่ ต้องมีใส่ถุงมือระวังด้วยอาทิตย์ด้วย บอกหลายครั้งแล้วนะ ไม่เคยเชื่อผมเลยครับเนี่ย
ติดมือ
ฮะ
ติดมือถุงมือนั่นแหละยิ่งตัวนี้
ใส่รองเท้า safety ด้วย
เอ
เฮ้ยมีรองเท้าคู่หนึ่ง
เข้ารองเท้าแล้วก็ถอดไม่ทันเนาะ
ใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่แว่นใส ว่ารองเท้ายกไม่ขึ้นหรอกซื้อมาคู่หนึ่งหัวเหล็กไหม โอ้ยเอาไปแลน เอาไปลงบอถ่าย เก็บไข่หำหมดเลย
หัวเล็กก็มีอยู่บ้าน
ว่าจะยกให้ช่างกล้องโน่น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 นะ ดูเข้าตาอันตราย เฮ้ยให้เบอร์ลูก FC หน่อยดิ
086
086
0671
0671
909
909แม่เมื่อคืนโทรไปหาผมนึกว่าสาวที่ไหนมา ผมก็สวัสดีครับ <laughs> ที่ไหนได้ช่างกล้องโอ้ บ้ากะละมัง <laughs> เรียกใช้บริการได้พี่น้อง ช่างบ้าน นี่ครับบุงกีเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวสั่งให้ 20,000 กว่าบาท เฮ้ยคิดประมาณ 30,000 วัน อยู่ นะ เฮ้ยบ่ฮอดดอก เดี๋ยวพิเศษให้ ไม่น่าถึง ก็จะใช้ใบมีดกัดนะครับพอกแล้วก็กัด หรือว่าท่านใดต้องการเครื่องก็ สั่งซื้อได้ไปใช้ได้ครับ ทำกันแบบบ้านๆเลย ต้องซื้อสีมาพ่นวะเนี่ย มีสีปะ โอ้ปีนี้นี่เดี๋ยวว่าจะถึงสงกรานต์นี่เอาเงินล้านแน่ครับคันนี้ เดือนละแสนได้อยู่เนาะ แสนกว่า เดี๋ยวนี้ค่าแรงเท่าไหร่ ขึ้นยัง ขึ้นเงินเดือนซ้ำใด เหรอไอ้ยะ เสียหนุ่มใจบ่อันบ่ <laughs> กันบ่ใจก็หนีตัวเนาะ <laughs> อ่ะคำถามครับคำถาม จะต้องจัดทีละรูนะครับจัดทีละข้าง โอ้ไม่ใช่ง่ายเด้อพี่น้องต้องใช้เวลา อันนี้เป็น arm นะครับ boom arm โอ้โทษทีนี่ arm มีคนถามว่าห้อยเหล็กตันเหรอ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เหล็กตันนะพี่น้องเป็นเหล็กประกบกันเฉยๆแต่อาจจะเชื่อมข้างในอาจจะสองชั้นก็ได้ครับ ไอ้ฮิตาชิก็เชื่อมได้สวยขึ้นกันนี่เนาะ เชื่อมงามอยู่ ก็วิดีโอชุดนี้เอา12 นาทีพี่น้องไม่ไหวแล้วหนวกหูเหลือเกิน ผมเบื่อช่างกล้องแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นต้องจวดกันหน่อย ก็ชอบจวดครับนะ ก็ชอบโออิชิ อ่ะ สนใจก็ทักมาได้ครับอยู่แถวบ้านชาติเจริญทรัพย์เดี๋ยวไปทำให้ ฝีมือคนไทย ไม่ต้องไปจ้างใครครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ มันซึมกัน